เฮ้ hey, สมพังรู้ไหมนะ,มะเมื่อคืนน่ะฉันฝันถึงหน้าเธอด้วยแล้วนะจริงเหรออืมจริงสิหรือว่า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 เราหล่อเราหล่อสุดสุดเราหล่อจนมันเอาไปฝันโอ้โหมันต้องแอบชอบเรานแน่เลยมันต้องแอบชอบเราสุดสุดเลยเกรนเรรรลเวลเแลกซิง่งเสือสำหรับใบรุ้นมีความรัก จะไปไหนว้าวหลวงมาจากไหนมาผมเองครับเป็นหมาที่น่ารักดีนะคะเออเออขอบคุณครับน่ารักเหมือนคุณเลยล่ะค่ะเดี๋ยวก่อนนะนี่มันบอกว่าฉันน่าเหมือนหมาใช่ไหมฉันน่ารักเหมือนหมานี่คือฉันหน้าเหมือนหมาใช่ไหมจะบอกฉันหน้าหมาใช่ไหมนี่มันอะไรกันเด็กกระดาจันทำไมเี่กทำไมแกต้องหยาดฉันด้วยฮ่ากินและเบลรเล็กซิงเสือสำหรับใบรุ่นมีความรัก ฉาวแล้ว,วาแล้วแกไม่เป็นพวกจ,จิตใจซ้ำซ้อนแกไปแอบเอากับใครมาใช่ไหมบอกฉันมาดีนว่าใครเออแต่ว่าพวกเขาเป็นลูกคุณนะคะใครจะไม่ชไไมชเมชื่อใครจะไม่เชื่อหน้าไปเหมือนฉันเลยสิรอสัครนะครับอ้อลูกอมแมนทอสเม็ดใ,ใหญ่กว่าเดิมรสชาติเด็ดกว่าเดิมกินก็ได้แล้วอร่อยสุดๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฉันเป็นสีแดงสีเหลืองแล้วทำไมไ้นันมาสีขาวเนี่ยฉันไม่ใช่พ่อมันแน่ๆ เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันเหมือนเลยเม็ดทอดเม็ดใหญ่เหมือนเม็ดเล็กแต่มันเม็ดใหญ่สุดยอดไปเลยอ่าและสำหรับคนที่หน้าตาดีแล้วฉลาดหลักแหลมสุดๆก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเพราะว่าถ้าผู้ติดตามถึงสงเมื่อไหร่จะมีการแจกของนะครับอ่าแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าไปละครับ